ปัญหาอ้อยไฟไหม้มาตรการเงินช่วยเหลือรัฐบาลล่าช้าเงินอ้อยสด120 บาทเงียบหายความหวังลมๆแล้งๆของพี่น้องชาวไร่อ้อยฟังเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมนะครับวันนี้เรามาดูในเรื่องของปัญหาอ้อยไฟไหม้นะครับและในส่วนของมาตรการเงินช่วยเหลือของทางรัฐบาลนะครับที่ทำไมถึงล่าช้านะครับและก็ในเรื่องของเงินอ้อยสด120 บาทนะครับณปัจจุบันนี้นะครับยังไม่ได้รับนะครับเงียบหายก็ว่าได้นะครับความหวังของพี่น้องลมๆแล้งๆนะครับที่พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับต่างรอคอยกันนั่นเองครับ สำหรับปัญหาอ้อยไฟไหม้นะครับที่เป็นปัญหานะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ก่อให้เกิดฝุ่น PM 2.5 นะครับโดยทางภาครัฐบาลนะครับได้มีการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับโดยให้เสนอในเรื่องของวาระการประชุมนะครับในเรื่องของปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับและให้แต่ละกระทรวงนะครับนำเสนอว่ามีมาตรการอะไรนะครับและย้ำให้กับทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับในเรื่องอ้อยนะครับซึ่งยังเห็นการเผาไร่อ้อยในบางพื้นที่นะครับซึ่งจะขอให้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับกวดขันในเรื่องนี้นะครับและหามาตรการเพิ่มเติมนะครับเพื่อลดการเผานะครับซึ่งเป็นสาเหตุนะครับในเรื่องของการเกิดปัญหาฝุ่น PM 2.5 อีกด้วยนั่นเอง